สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำครับผมนิสสันอัลเมร่าปี สองพันสิบสาม อันดับแรกก็ ปล่อยน้ำยาครับผมปล่อยน้ำยาหม้อน้ำตรงหม้อน้ำข้างล่างครับปล่อยทิ้งครับ เปิดแล้วก็ปล่อยทิ้งครับผม ตรงหม้อพักนี้ใช้สายยางดูดดูดทิ้งครับ แล้วก็ปิดจุก ใต้ หม้อน้ำข้างล่างครับผม เราใช้น้ำยาสี่ลิตรครับผมสีฟ้าครับ เติมให้เต็มนะครับผม ครับเติมให้เต็มครับผม พอเติมเสร็จแล้วก็ ไม่ต้องปิดฝานะครับ เราไปสตาร์ทเครื่องครับผมไม่ต้องเปิดแอร์ครับ เปิดแค่สวิตช์ออโต้ครับ ครับทีนี้น้ำยามันจะลด เราจะค่อยๆเติมครับผม มันจะมีจนจนกว่าพัดลมจะหมุน หมุนแล้วน้ำยาจะลดลงเราค่อยๆเติมครับ หมุนประมาณสามรอบน่าจะประมาณสามสิบนาทีถึงจะหมุนครับ เราค่อยๆเติมครับเติมเพิ่ม เวลามันลดลงก็เติมเพิ่มครับ เสร็จ น้ำยาที่เหลือก็เทในเทใส่ในหม้อพักครับ จบครับผม